สวัสดีจ้า เจ้ฟ้ามุกดามาแล้ว จากใจแน่แน่ว ส่งเสียงทักทาย FC สรรหามาเล่า เว้านัว
กาบันกาบันครับ อะไรนี่กาบันสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับสูงๆสวัสดีครับ โอ้โหเอาอีกโอ้โห เอาอีกครับเอาอีกสวัสดีครับก่อนลูกสวัสดีครับ อ่ะดีครับก่อนเร็วๆอ่ะดีครับก่อนดีครับก่อนเร็วๆดีครับ อ่ะดีครับอีกก่อน อันนี้แคนตาลูป แคนตาลูป <laughs> อ้าวดูซิว่าน้องจะกินไหมคะแคนตาลูปค่ะ กินหรือเปล่าเนาะนะคะ เด็กชายกาบันค่ะ พี่น้องคะ กินแคนตาลูปค่ะ หวานหวานนะคะพี่น้องจ้า แซ่บบ่น้องกาบันแซ่บบ่ แซ่บไหมลูก แซ่บไหมคะ มา โอ้โหสุดยอดเลยลูกหลานอีแม่โอ้ยลืมถ่ายรูปไว้เดี๋ยวถ่ายรูปไว้แป๊บเดียว ชิ้นสุดท้ายเด้อ ชิ้นสุดท้ายนะครับ กินหมด7 ชิ้นแล้วนะคะ6-7 ชิ้นแล้วพอแล้วกินเยอะไม่ได้แล้วลูกนะ หมุนเวียนเปลี่ยนไปเรื่อยๆได้ผลไม้เจ้าก็ได้ ขอบคุณได้หลายกันแล้วกันสำหรับนะคะ FC พี่ปานาอาที่เขามาให้กำลังใจน้องกาบันนะคะลงคลิปได้นะคะพี่ๆป้าๆนานาอากะมาให้กำลังใจน้องนะคะเมื่อแน่มันหวานหมดกับมาเลย นะคะหมดมาเลยเมื่อแน่โอ้แป๊บเดียวขอบคุณนะคะเบิร์ดแล้วค่ะเบิร์ดแล้วกาบันหมดแล้วลูกกาบันหมดแล้วหมดแล้วลูกกาบัน กาบันหมดแล้ว แซ่บปะ แซ่บปะกาบัน เออ เหลือชิ้นสุดท้ายค่ะ เมบใส่เลย ชิ้นสุดท้ายเด้อ หันมายังกุ่นนั่น แซ่บบ่กะบัน <laughs> เอาใส่ความสวัสดกิน เอา <laughs> เอาก็นั่งกินก็ได้แล้วเนาะสิไปยืนกินเห็นว่านั่นเห็นสั่งลูกหล่ะ เออ เอาแม่จับให้บ่อุ้ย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 จะกัดมือแม่ <laughs> กำลังหวงกำลังหวง กำลังหวงอยู่เนาะ เอามาทางนี้หันหน้ามาทางนี้ลูกหล่ะมาทางนี้เร็วอยากเห็นหน้าแล้วนะ กะบัน กะบัน น้องกะบัน รู้แล้วว่าต้องเอาไปไกลดอกแม่บ่แย่งดอกโอ้ยจะเมียนเนาะ แซ่บบ่แซ่บบ่ แซ่บบ่ แซ่บไหมเด็กชายกาบัน แซ่บบ่ลูกหล่ะ เออกินขยันกินคักๆเนาะบักมากแห้งเนาะผลไม้นี่เนาะลูกเนาะบักหลาซะมามักแห้งแท้ลูกเอ้ย ขนมื้อนี้บ่ได้หวี <laughs> โอ้ยตาอายแท้มื้อนี้เจฟ้าลืมหวีขนให้ ให้เห็นชัดๆว่าน้องเพิ่นกินเป็นจังไดค่ะ นะคะ กินเบิดบ่คอยถาเบิ่งนะคะว่าจะกินหมดไหมนะคะ แซ่บบ่ลูกแซ่บบ่ แซ่บบ่ แซ่บไหมครับอร่อยไหม เปิดหน้า เหินมีใช้ด้วย กินอันใหม่ที่ค่ะมันยำบ่ได้ก็ได้บักลาเอ้ยมันก็คือยั่งๆอยู่ล่ะลูก แซ่บบ่ลูก แซ่บบ่แซ่บบ่ อัปเดตนะคะเนาะให้กับเพื่อนๆได้เบิ่งค่ะน้องกาบันนะคะก็มากินผลไม้จ้ะกะสรรหามาให้เพื่อนกินนะคะอันใดที่ว่ามีประโยชน์ต่อกับน้องเขานะคะถ้าอันใดที่ว่าคุณหมอห้ามแบบนี้เจ๊ฟ้าก็จะบ่นำมาให้น้องเพิ่นกินได้ค่ะพี่น้องคะอันนี้ก็คือขอบคุณสำหรับความห่วงใยจาก FC หลายๆคนเป็นห่วงน้องนะคะอย่างสุขภาพน้องนะคะบ่แข็งแรงแบบนี้นะคะแข็งแรงค่ะหันปึ้งๆนะคะว่าแต่เอาออกจากกรงนี่แล่นว่าซั่นเพราะว่าเจ๊ฟ้าบ่ได้ปล่อยเพิ่นอยู่ในบ้านตลอดเวลาเด้ค่ะเพราะว่าย่านเพิ่นไปหากินทั่วทีปทั่วแดนน่ะนะย่านมันมีปัญหาเกี่ยวกับท้องไส้เพิ่นเนาะค่ะเนาะนะคะก็ถึงเวลาก็เอามาเล่นน้ำแบบนี้นะคะ ก็ยามอยากให้เพิ่นกินได้นี่ก็จะเอาเพิ่นออกมานี่แต่บ่ได้เอานอนน้ำเด้อเพราะว่าหยังเพิ่นเหี่ยวบ่รู้เรื่อง <laughs> นะคะเดี๋ยวเพิ่นสิเหี่ยวใส่แม่นะคะอัปเดตให้เบิ่งค่ะว่าลูกชายมื้อนี้คือกินแคนตาลูปค่ะ พี่ๆป้าๆน้าๆอาๆเป็นจังไดเนาะค่ะเนาะเป็นจังได เขามาชมเขามาเบิ่ง นะคะ เขามาชมเขามาเบิ่งนะคะเด็กชายกะบันแล้วเป็นจังไดเนาะฟ้าสีสวยๆฝากไว้นำแน่เด้อค่ะเด้อพี่น้องเด้อ น้องก็กำลังกินค่ะพี่น้องคะ กินแคนตาลูปค่ะมื้อนี้ <laughs> กินลงไปแล้วกินอร่อยปะแซ่บปะ แซ่บไหมลูกแซ่บไหม โอ้โห แซ่บไหมเด็กชายกาบัน แซ่บบ่บักละ คำแพงแซ่บบ่ลูกแคนตาลูปแซ่บบ่ครับ โอ้โห เน้นๆเลยนะลูกนะเอาเท้าเหยียบไปเลย <laughs> อยากกินเร็วมันสิสมัครนั่นค่อยๆก็ได้บ่มีไผแย่งดอก อยากกินเร็ว ค่อยๆกินก็ได้น้องกาบันน่ะไม่จำเป็นต้องกินเร็วขนาดนั้นเลยลูก อย่ากินเร็วหลายบักลาอย่ากินเร็วหลาย กินแคนตาลูปค่ะพี่น้องจ้า แคนตาลูป <laughs> ดูสิคะเพิ่นกินอ้านาง <laughs> นางแล้วว่าท่านใจนาง <laughs> กาบันเอ้ยกาบันเอ้ยเนาะกาบันเนาะ นี่แหละค่ะพี่น้องจ้าเด็กชายกาบันค่ะพี่น้อง กำลังกินมันค่ะ แซ่บบอแซ่บบอ หมดแล้วลูก หมดแล้ว อ้อนแม่อีกแล้ว อ้อนแม่อีกแล้ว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 มันหมดแล้วลูกมันหมดแล้วอ่ะล่า FC ก่อนบังหามล่า FC ก่อนกาบานล่า FC เร็ว ล่า FC ซะล่า FC ขอบคุณ FC อ่ะดูหน้าก่อนขอบคุณ FC นะครับที่มาให้กำลังใจน้องกาบานขอบคุณนะครับขอบคุณมากๆครับไปแล้วนะครับไปแล้วครับไปแล้วเด้อจ้าพี่น้องขอบคุณได้หลายค่ะขอบคุณได้หลายค่ะขอบคุณได้หลายค่ะ ขอบคุณได้หลายค่ะกาบันเอ้ย